เมนู ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะยายน้องต้มน้ำปลาร้าใส่หมูสับแล้วก็ปรุง ปรุงรสอร่อยมาก ขนมเส้นนะคะลดขนมเส้นลงนะคะ ช่วงนี้ยายน้องดูแลสุขภาพ แต่บอกเลยว่าอร่อย อร่อยมาก พร้อมไข่ต้มนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าไข่ต้มจะกินได้สองฟองไหมถ้าไม่ได้ก็กินฟองเดียว อือหือ เมนูอร่อยอีกแล้วค่ะ เมนูง่ายๆสไตล์ยายน้องนะคะ ขนม ขนมเส้นซาวน้ำปลาร้านะคะ ขี้คร้านเฮ็ดน้ำยาค่ะก็เลยต้มน้ำปลาร้าแล้วก็ปรุงเครื่องใส่หมูสับแซ่บเสย อืม วันนี้ มีผัก ผักกาดแก้ว ยังไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ ใส่ไปอีก เดี๋ยวน้องกินเผ็ดนิดนึง เพื่อความจัดจ้าน ของรสอาหารนะคะ ขนมเส้นซาวน้ำปลาร้าเจจี จัดไป มีมีขนมเส้นเหลือนะเจจี นี่กินกับไข่นะคะ ช่วงนี้ กินเมนู ก็ลดลดอาหารลงมานะคะ ปกติยายน้องที่ต้องซื้อขนมเส้นแพ็คละกิโลนะคะ วันนี้ซื้อมาแพ็คครึ่งกิโล บอกเลยว่าแซ่บถูกใจ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า กินไข่ก่อน บ่ต้องว่าถึงความนัว ใส่น้ำปลาร้านัวมาก ขอซดน้ำก่อน บ่ต้องเสียเวลาที่น้ำยาแล้วค่ะเพื่อนค่ะ ไม่ได้กินขนมเส้นหลายวัน อือหือ ถูกใจมาก ก็อร่อยมาก ผักก็อร่อยนะคะ อร่อยจริง ทำง่ายๆนะคะ สูตรยายน้อง ต้มน้ำปลาร้าแล้วก็ปรุง แล้วก็เอามาซาวกับขนมเส้นแบบนี้ จริงๆแล้วมีปลาทูนะคะ แต่ไม่ใส่ใส่หมูสับแทน อร่อยทั้งนั้น เดี๋ยวกินต่อค่ะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณนะคะที่ดูคลิปยายน้องจนจบนะคะเพื่อนๆจ๋า love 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 ปังๆนะคะทุกคน